มาดูตัวอย่างกันนะครับ จงหาปริมาตรพีระมิดซึ่งสูง สิบสอง เมตร มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง สิบ เมตร ยาว สิบแปด เมตรนะครับ เราเอาข้อมูลเนี่ยนะครับที่โจทย์ให้มาเนี่ยมาเขียนลงในรูปนะครับ เขาบอกว่าสูง สิบสอง เมตร ตรงนี้นักเรียนดูตรงนี้นิดนึงนะครับ สูง สิบสอง เมตรตรงนี้นะครับ ความหมายของมันก็คือสูงตรง ถ้าโจทย์ให้สูงตรงเนี่ยเขาอาจจะบอกสูงมาเฉยๆ ถูกไหม แต่ถ้าโจทย์ให้สูงเอียงมาเนี่ยจะบอกชัดเจนเลยว่าสูงที่เขาให้มาเนี่ยเป็นสูงเอียง ถ้าเขาไม่ได้บอกอะไรถือว่าเป็นสูงตรงนะครับ สูงคือตรงไหนก็ลากจากจุดยอดของพีระมิดลงมาตั้งฉากกับฐานตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นสูงตรงนะครับ ก็คือ สิบสอง โอเค ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สิบ กับ สิบแปด ตรงนี้ สิบ ตรงนี้ สิบแปด นะครับ อ่ะ มาดูสูตร V เท่ากับอะไร นักเรียนปริซึมคืออะไรนะ เอ เอช ถูกป่ะ แต่พีระมิดมีปริมาตรเป็น หนึ่ง ในสาม ของปริซึมก็คือก็คูณ หนึ่งส่วนสาม เข้าไปนะครับ ได้เป็นแบบนี้ แทนค่านะครับ พื้นที่นะครับ เอา สิบ คูณ สิบแปด ความสูง ความสูงเป็นสูงตรงก็คือ สิบสอง นะครับ ตรงนี้ได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วย สาม นะครับ เป็น หกสิบ นะครับ คูณกับ สิบสอง เราจะได้คำตอบออกมานะครับ ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร โอเค ไม่ยากนะครับ ที่ไม่ยากเพราะอะไรนักเรียน โจทย์กำหนดสูงตรงมาให้เราเลยนะครับ สูงตรงเนี่ยใช้ในการคิดหาปริมาตรได้ทันทีนะครับ ถัดมานะครับ จงหาปริมาตรของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีฐานยาวด้านละ สิบแปด นิ้ว และมีสูงเอียงนะครับ ยาว สี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ตรงนี้จากข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับ เรามาเขียนนะครับ เขาบอกว่ามีฐานยาวด้านละ สิบแปด ตรงนี้ สิบแปด นะ ตรงนี้ก็ต้อง สิบแปด ด้วย โจทย์บอกสูงเอียงมาเท่ากับ สี่สิบเอ็ด ตรงนี้คือสูงเอียงนะครับ สี่สิบเอ็ด จากสูงเอียงเนี่ย เราต้องไปหาอะไรนักเรียน ต้องไปหาสูงตรงนะครับ สูงตรงคือตรงนี้ นักเรียนลองลากเส้นตรงนี้มา มันจะเกิดรูปอะไรเกิดขึ้น เกิดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเกิดขึ้นนะครับ อ่ะ เราจะใช้ตรงนี้แหละนะครับ ในการหาสูงตรง ครูดึงรูปตรงนี้ออกมาดูนะครับ ครูวาดรูปนะ ตรงนี้คือ สี่สิบเอ็ด ใช่ไหมสูงตรงกูให้เป็น h นะครับ ตรงนี้นักเรียนดูนะ ทั้งหมดนี้มันคือ สิบแปด จากตรงนี้ถึงตรงนี้มันคือครึ่งหนึ่งของ สิบแปด มันก็คือ เก้า นะครับ มันคือ เก้า โอเค มาคิดเลขนะครับ ความสัมพันธ์ของพีทาโกรัสก็คือ สี่สิบเอ็ด ยกกำลังสองนะครับ เท่ากับ h ยกกำลังสองบวกเก้า ยกกำลังสอง เราจะได้ h ยกกำลังสองเท่ากับ สี่สิบเอ็ด ยกกำลังสองลบกับ เก้า ยกกำลังสอง h ยกกำลังสอง สี่สิบเอ็ด กำลังสองเป็นเท่าไหร่นักเรียน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด เก้า ยกกำลังสอง เก้า เก้า เป็น แปดสิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้เราจะได้ตัว h กำลังสองออกมานะครับ เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ตัว h เดียวก็คือเท่าไหร่ สี่สิบ เราได้ออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้คือสูงตรงนะ ก็คือ สี่สิบ โอเค จากสูตรนะครับของพีระมิดนะครับ v เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม เอ เอช v เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม a คืออ่าพื้นที่ฐานของพีระมิดซึ่งมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ สิบแปด คูณ สิบแปด ถูกไหมด้านคูณด้าน h ก็คือความสูง ความสูงคือเท่าไหร่นักเรียน สี่สิบ นะครับ ความสูงคือ สี่สิบ อ่ะ ตรงนี้คิดเลขนะครับ คิดเลขได้ สี่พันสามร้อยยี่สิบ นะครับ หน่วยเป็นลูกบาศก์นิ้ว โอเค เรียบร้อยนะครับ ข้อนี้